ทัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณัง
คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
สัมพุทเทอัตเว
สัญจตวาทสัญจสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิลสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะตวาสาเพอุปัทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุวิสติสหัสเกทาสสตสหัสสานินามามิสิลสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะตวาสาเพอุปัทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนวุตรสเตอาทจาตาลิสสหัสเกวิสติสัตสหัสสานินามามิสิลสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะตวาสาเพอุปัทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต
นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมาสสวาคาตาเสวเตนิตนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสี ระเทติโนนะโมโอมาทยาราชาสรตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวัตุตยาสปินะโมการาปภาเวนะวิคาชันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมกาลาสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา
เสวนา
จะปารานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนิยานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโลปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปาทานังโพธทาราสสังฆโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวาชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามาชปานาจะสัญญโมอาปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันโตเทจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจาสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมาสากาชาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานาทัสนังนิพพานัสสสิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังโพธาสโลกธรรมเมหิเจตังยาสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกาตวานัสพานธรรมปราชิตาสัพพานโสทิคาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ
ยังกิ ชีวิต
ตังอิทวามุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิลาคังอมตังปณิตังยถาสคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวานเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวทติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอาทัสตังปัสสะทาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุเทนานิมหาปาลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามนัสสาทานเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหราธามุทานิพุติงพุทธมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังเวลาสจิตายติเกภวะสมิงเทขีนปิชาอวิโรนิชันตานิพันติเทรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ
เมตตัญจะ
สัพพโลกาสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวลังอสปาตังติทันจลังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิกตเมโทเอตังสติงอธิเทยพรหมเมตังวิหารังอิธมาอุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุคาปชยังกุณเลติ ติ
อุเทตยัญจัก
จักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปัทเวปภาโสตังตังนามาสามิหริสวรรณังปัทเวปภาสังตยาจโกตาวิหเรมุติวสังเยภัมมนาเวทกุสาพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุโพธานังนามาตุโพธิยานะโมวิโมตานังนะโมวิโมติยาอิมังโสปริตังกาตวาโมโลจรติเอสนาอเปตยัญจักุมาเอกราชาหริสวรรโนปัทเวปภาโสตังตังนามาสามิหริสวรรณังปัทเวปภาสังตยาจโกตาวิหเรมุลาติงเยภัมมนาเวทกุสาพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุโพธานังนามาตุโพธิยานะโมวิโมตานังนะโมวิโมติยาอิมังโสปริตังกาตวาโมโลวาสมกาปยิ
ยาทิโรเก
ศีลคุโนสัจจังโสเจยโนทยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจกิริยมโนตลังอาวาชิตวาธรรมปลังสลิตวาปุพเกชิเนสัจพรมวาสายสัจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปาตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทปฏิกรรมสหสัจเจกเตไมหังมหาปาจริโตสิขีวาเสสิโสรสกลิสานิอุทกังปัตตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมีติ
สิริทิติมติเตโส
ชยสิทธิมหิทิมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการาสสะพันตรายานิวารณสมาทาสภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวาติงสมหาปุริสราคณานุภาเว นะอสิตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอาทุตตรสัพพมังคลานุภาเวนะสัพพันนรังสิยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมาถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะอาทังคิกมัคคานุภาเวนะอาทัสมปาติยานุภาเวนะสารปิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะ
ทัสสะภรยา
นานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนตยาสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพโลกโสอุปาทวาทุกขโทมนาสุปายาสาวินาสันตุสัพพอันตรายาปิวินาสันตุสัพพสังกัปปะตุยหังสมิชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตวาสชิเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปาพนวนภูมิกังคามหาสมุทธา คากาเทวตาสทาตุมเห อนุรักขันตุ
โพสังโฆ
สติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสติโพสังฆา
จตถา
ปเรสมาธุเบกขโพสังฆาสเตเตสัมมาทาสินามุนินา
สัมมาทา
คาตาภาวิตาภหุริกตาสังวาตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวาเสนะสุทิเตโหตุสัพพทาเอกาสมิงสมเยนาโทโมคคัลลานันจ กาสปังคิลาเนทุกิเตทิสวาโพสังเคสัตเทสยิเตจะตังอภินันทิตวาโลคาโมจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวาเจนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเกรัญเยนะภิปิริโตจุนทาเทเรนะตันเยวพนาเปตวานาสาทรังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิทานาโสเอเตนะสัจวาเสนะโสทิเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินานัมมิมเหสินังมาคาหตกิเลสาวปาตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทา
ทุนิมิตัง
อวมังคลัญจโยจามนาโพสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโพสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโพสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุ
ทุกขปตา
จนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกามุตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติเสธิยาทานัง
ทาทานตุสัท
ทายสีรังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคันชันตุเทวตาคตา
สัพเพ
พุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเสนะลาคังปั ทามิสัพพโส
สักกตวา
พุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพทุขาวุปสเมนตุเตสักขตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปริลามุปสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสักขตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุนายังปาหุนายังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพโรกาวุปสเมนตุเต
วิรูปเขหิเม
เมตังเมตังเอลาปเทหิเมสาพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจาปาทะเกหิเมเมตังเมตังนิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพโหปเทหิเมมามังอภาทะโกหิงสิมามังหิงสิติปาทะโกมามังจตุปโทหิงสิมามังหิงสิพโหปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคมาอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิลิงสปานิอหิเวสิกาสตปฏิอุณานาภิสรโพโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุพุตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง
อิติปิโส
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
พหุง
สหสมพินิเมตสาวุธันตังกีเมขลังอุทิตโคลสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิมาราติเลขมภิโยชิตสาภราติงโคลัมปนาลวกมากมทัตยากังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานินาราคิลิงขจวรังอติมาตภูตังทาวากิจากรรมสนีวสุธาลุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิโอเกตกากมติหาทสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังอิเทปิสังขตมโนจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาตมุทลังอิวะคัมพินิยาจินจายทุตวจนังชนกายมาเสสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิปุทังมหิติงปุเตนะเทระพุชเกนะธรรมาปยันโตอิโทปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิติพุชเกนะสุทัตถหาทังธัมมังวิสุทธิจุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอาถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันเตหิตวานะเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางโพเลตวาบารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันตัวโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานลบันตาเท ปทากิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเต